ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน ตอนที่เจ็ดสิบแปด เทียนหยุนสั่งสอนเต๋าทุกหมื่นปีเท่านั้น และเวลาที่เขาสั่งสอนครั้งล่าสุดห่างกันมากแต่ละครั้ง ครั้งนี้เป็นโอกาสยิ่งใหญ่สำหรับใครก็ตามที่เข้ามาค้นหาเต๋า เป็นเรื่องเหตุการณ์เฉพาะต่อดาวเทียนหยุนที่เริ่มขึ้นหลังจากมีเทียนหยุนจื้อขึ้นมา ท่ามกลางเนี่ยผู้คนทั้งหมดที่มาจากสารทิศต่างๆ มีแม้กระทั่งเซียนที่ทรงพลังแข็งแกร่งทว่าแม้แต่พวกเขาก็ต้องฟังเทียนหยุนจื้ออย่างละเอียด และเก็บไว้ในใจเท่านั้น ยามเช้าวันนี้เราศิษย์ของเจ็ดกองกำลังในสำนักชะตาสวรรค์เดินออกมา เริ่มด้วยกองกำลังสีแดง กองกำลังสีแดงมีศิษย์ทั้งสิ้นเจ็ดคน และไม่ใครหายไป พวกเขาสวมชุดคลุมสีแดงทั้งหมด ปักด้วยมังกรทอง บนแขนเสื้อและผ้าคาดเอวสีเขียว รอบเอวแต่ละคน ทั้งเจ็ดคนเหาะเหินออกมาจากกองกำลังสีแดง กลางท้องฟ้าเหนือกองกำลังสีแดงพวกเขาโค้งคำนับไปยังทิศทางสำนักหลักด้วยความเคารพนับถือ หลังจากกองกำลังสีแดงตามมาด้วยกองกำลังสีส้ม กองกำลังสีส้มมีศิษย์เจ็ดคน ทั้งหมดสวมชุดสีส้มโค้งคำนับตามหลังกันมา จากนั้นก็สีเหลือง เขียว คราม และน้ำเงินตามลำดับ หลังจากกองกำลังทั้งหมดปรากฏตัวถึงคราวกองกำลังสีม่วง หลังจากนั้นกองกำลังสีม่วงอ่อนแอสุดในสำนักชะตาสวรรค์มีเพียงสามเส้นทางที่ลอยออกมาจากกองกำลังสีม่วงและหยุดกลางอากาศ สายตาหกกลุ่มก็เลื่อนไปหาพวกเขา มีกระทั่งสายตาเย็นชา เยาะเย้ย ดูถูก สายตาพวกเขามองทั้งสามคนนั้นราวกับกระบี่แหลมคม ใบหน้าปลายเหวยปกติ ชัดเจนว่าเขาเคยเจอแบบนี้ ส่วนพี่สี่ใบหน้าเต็มไปด้วยจิตสังหาร นางกัดฟันและไม่ได้เอ่ยอะไร วังหลินยืนอยู่ใบหน้านิ่งสงบ มองศิษย์แต่ละคนของอีกหกกองกำลัง ยิ่งเขามองออกไปก็ยิ่งตกตะลึงและไม่อาจประมาทได้ สำหรับศิษย์ของอีกหกกองกำลัง เขารู้จักเพียงแค่สามคนเท่านั้น หนึ่งในนั้นคือซือมารู่เฟิงซึ่งเป็นอันดับสามในกองกำลังสีน้ำเงิน เขาอยู่ในขั้นแปลงวิญญาณระดับปลายสูงสุด และห่างจากขั้นเทวะเพียงก้าวเดียว อีกคนชื่อว่า หวาง จากกองกำลังสีเขียว เมื่อเขาเห็นหวังหลินมองมากลับเผยใบหน้าไม่ได้สนใจ ระดับบ่มเพาะของเขาสูงกว่าหวังหลิน ซึ่งอีกเพียงครึ่งก้าวจะเข้าสู่ขั้นเทวะ นอกจากทั้งสองคนยังมีอีกคน คนผู้นี้ดูคุ้นเคยต่อหน้าหวังหลิน เขาเป็นชายวัยกลางคนที่ต่อสู้กับชีหู และใช้ผลึกจิตสังหาร ตอนนั้นระดับบ่มเพาะของคนผู้นี้ยังไม่ได้บรรลุขั้นแปลงวิญญาณ แต่ตอนนี้เขากลับเป็นขั้นแปลงวิญญาณระดับปลาย เขายืนอยู่ในตำแหน่งที่สี่ของกองกำลังสีส้ม และเขามองหวังหลิน ขณะทั้งสองสบตากัน เขาเผยใบหน้างุนงงราวจดจำหวังหลินได้ และเผยรอยยิ้ม หวังหลินก็สูดหายใจลึกๆ เมื่อก่อนเขาไม่รู้เรื่องสำนักชะตาสวรรค์มากนัก แต่ตอนนี้เขามั่นใจว่าเมื่อตอนอยู่ในดินแดนสวรรค์ คนผู้นั้นซ่อนระดับบ่มเพาะตัวเอง แม้กระทั่งตอนนี้หวังหลินยังคิดว่าเขากำลังซ่อนระดับบ่มเพาะตัวเองอยู่ แต่ก็ไม่แตกต่างมากนัก ซึ่งตอนนี้เขาสามารถมองออกได้ เขามองไปที่ศิษย์ทั้งหมดของกองกำลังอื่นทั้งหก ทีละคน ตัวเขาไม่สามารถอ่านระดับบ่มเพาะพวกเขาได้มากกว่าครึ่ง แม้ว่าเขาจะพบกระแสบางอย่าง แต่ตัวเขาเดาว่ามันมาจากร่องรอยที่พวกเขาซ่อนระดับบ่มเพาะ สำนักชะตาสอนทรงพลังอย่างยิ่ง ใครก็ตามในกองกำลังเหล่านี้ สามารถกวาดล้างดาวซูซาคุได้ง่ายๆ แม้จูเฉียนจื้อจะมีผลึกดาวซูซาคุ ก็คงเทียบไม่ติด วังหลินได้แต่คิดในใจ หลังศิษย์สายหลักของทั้งเจ็ดกองกำลังได้มาถึง ศิษย์ธรรมดาก็เหาะเหินตามมา ไม่ใช่ศิษย์ทั้งหมดที่มีสิทธิ์ในการค้นหาเต๋า มีเพียงผู้ที่มีระดับบ่มเพาะสูงส่ง หรือพรสวรรค์มากล้นจึงได้รับอนุญาตให้ฟังการสั่งสอนเต๋าอย่างใกล้ชิด ศิษย์ธรรมดาของเจ็ดกองกำลังปรากฏทีละคน และยืนอยู่เบื้องหลังศิษย์หลัก จำนวนพวกเขามีมากล้น และก่อตัวเป็นรูปพัดด้านหลังเหล่าศิษย์หลัก ซึ่งทำให้ความแข็งแกร่งระหว่างแต่ละกองกำลังแตกต่างกัน กองกำลังสีแดงแข็งแกร่งสุด มีศิษย์ด้านหลังมากสุด และมีเซียนที่แข็งแกร่งหลายคน ส่วนกองกำลังสีม่วงศิษย์ด้านหลังวังหลินเห็นชัดว่ามีเพียงไม่กี่คน น้องเจ็ดเห็นกองกำลังสีม่วงของเราก็ปฏิเสธแล้วหรือ ขณะวังหลินคิดศิษย์พี่สี่ก็เอ่ยขึ้น เขาก็เริ่มคิดและพยักหน้า กองกำลังสีม่วงห่างชั้นกับอีกหกกองกำลังเหลือเกิน ศิษย์พี่สี่ก็ถอนหายใจ เจ้ารู้ไหมว่าทำไม โปรดบอกข้าที ปัญหาหลักคือกองกำลังสีม่วง สู้กันบ่อยเกินไป และตำแหน่งของศิษย์สายตรงเปลี่ยนบ่อยมาก ไม่เหมือนกับอีกหกกองกำลัง ซึ่งมีศิษย์สายตรงดำรงอยู่มากกว่าพันปี ทำให้กองกำลังสีม่วงค่อยๆลดลง ไม่มีพลังเหมือนตอนที่มีน้องซุนหยุนอยู่ หลังจากศิษย์ธรรมดาของเจ็ดกองกำลังปรากฏ แม้จะห่างไกลออกไป ก็ยังมีผู้คนเข้ามาเฉลิมฉลอง ท่ามกลางพวกเขาที่มาค้นหาเต๋า ระดับบ่มเพาะและตำแหน่งไม่สำคัญ ตราบใดที่มาร่วมเฉลิมฉลอง พวกเขาได้รับอนุญาตให้มาที่นี่ เพื่อค้นหาเต๋าเหมือนกัน ยิ่งมีผู้คนเข้ามามากขึ้น พื้นที่รอบๆหมื่นลี้ค่อยๆเต็มไปด้วยเหล่าเซียน วังหลินชำเลืองมอง ไม่สามารถเนี่ยประเมินได้ว่ามีคนเข้ามามากเท่าไหร่ นี่เป็นครั้งแรกที่ตัวเขาสามารถเห็นว่าตำแหน่งของเทียนหยุนในสำนักชะตาสวรรค์มีอำนาจขนาดไหน หลังจากนั้นไม่นานแสงสีรุ้งก็ลอยออกมาจากสำนักหลักของสำนักชะตาสวรรค์ แสงนั้นโค้งผ่านเหล่าบรรดาลูกศิษย์ชายชราสวมเสื้อคลุมสีรุ้งค่อยๆเดินออกมา ขณะศิษย์สายหลักทั้งหมดของเจ็ดกองกำลังโค้งคำนับ ขอคารวะท่านอาจารย์ วังหลินก็โค้งตามคนอื่นและคำนับเทียนหยุนอย่างเคารพด้านหลังเขาเป็นศิษย์ธรรมดาสามัญของเจ็ดกองกำลังมีพวกเขามากมายเมื่อทั้งหมดกล่าวคำนับเสียงจึงสั่นสะท้านขอคารวะท่านบรรพชนหลังจากนั้นก็เป็นเหล่าแขกท่ามกลางพวกเขามีเสียงตะโกนโห่ร้อง แม้ว่าชายชราจะดูเชื่องช้าแต่มันใช้เวลาเพียงสามลมหายใจก่อนจะมาถึงที่นี่ ข้าเทียนหยุนสามารถรู้แจ้งสวรรค์ได้เพราะข้าบ่มเพาะมาเป็นเวลาช้านานวันนี้ให้สหายเซียนทุกท่านพบประสบการณ์การรู้แจ้งที่ข้าได้รับเตาของข้านี้เกี่ยวกับติดตามชะตาฟ้าดิน หากมีการเข้าใจผิดอันใดข้าหวังว่าพวกท่านจะให้อภัยข้าเมื่อเขามาถึงที่นี่ก็หยุดทว่าก่อนหน้านั้นข้าให้สหายเก่าของข้าจากสมาพันธ์เซียนมาพูดก่อนหลังเทียนหยุนพูดจบรอบด้านก็เปลี่ยนเป็นเงียบสงบทุกคนมองไปยังความว่างเปล่าโดยเฉพาะเหล่าเซียนที่ทรงพลังพวกเขาทั้งหมดตื่นตัวและเผยใบหน้าประหลาดเสียงหัวเราะก็ดังขึ้นจากความเงียบนั้นในเวลาเดียวกันกับมีแสงสีทองนับไม่ถ้วนปรากฏในรัศมีห้าพันลี้ ก่อนจะรวมกันกลายเป็นจุดเดียว ขณะที่แสงสีทองเคลื่อนที่ท้องฟ้าคล้ายกับกฎเกณฑ์ขนาดมหึมา กฎเกณฑ์นี้ไม่ได้เคลื่อนไหวสเปะสปะมันหดเล็กลงท้ายสุดเมื่อแสงสีทองทั้งหมดรวมตัวกันพระอาทิตย์สูญเสียแสงของมันและพื้นดินสูญเสียแสงสว่างมีเพียงสิ่งเดียวที่หลงเหลือคือแสงสีทอง คนผู้นี้เดินทางออกจากแสงสีทองเขามีเรือนผมยาวสัดส่วนแข็งแรงดูคล้ายกับเทพสงคราม เขาดูอายุราวๆสี่สิบปีใบหน้าเต็มไปด้วยความมั่นใจดวงตาราวกับสายฟ้าใครก็ตามที่มองเขาจะรู้สึกสั่นเทา เพียงยืนอยู่ก็ให้แรงกดดันมหาศาลแล้วมีเซียนแข็งแกร่งมากมายท่ามกลางเหล่าเซียนโดยรอบแต่เมื่อพวกเขาเห็นสายตาของคนผู้นี้ กลับอดไม่ได้จะก้มศีรษะลงเขาสวมชุดคลุมสีม่วงและมีตัวบางอย่างอยู่บนไหล่ ตัวดังกล่าวนี้ราวกับสายฟ้ามีสายตาเย็นชา ใบหน้าเทียนหยุนยังปกติหลังจากเห็นชายวัยกลางคนนี่คือผู้อาวุโสสุนเทียนหยุนคำนับผู้อาวุโสสุนข้าไม่เชื่อว่าผู้อาวุโสสุนจะส่งร่างอวตารมาเพื่อเฉลิมฉลองวันเกิดเล็กๆของชายแก่คนนี้ข้าเป็นเกียรติอย่างยิ่งคำพูดของเทียนหยุนเป็นที่เคารพแต่ไม่ได้ขยับเขยื้อนเห็นได้ชัดว่าเขาเพียงแค่ทำเป็นทางการชายกลางคนดูไม่คิดอะไรมากหลังจากเดินออกมาเขาโบกมือแสงสีทองค่อยๆหม่นหมองลงเผยร่างเป็นกระบี่เหิน สัตว์ประหลาดเท่าเทียนหยุนทำไมข้าจะไม่มางานเฉลิมฉลองวันเกิดเจ้าในรอบหมื่นปีล่ะ ข้ารีบมาดังนั้นจึงไม่ได้เตรียมของขวัญดีๆให้กระบี่เล่มนี้สูงกว่าสมบัติสวรรค์ระดับกลางและพอข้าหล่อหลอมมาเป็นหมื่นปีมันจึงมีพลังอยู่บ้างข้ารู้ว่าเจ้าชอบสีรุ้งและกระบี่สีทองเล่มนี้มีเงาของสีเหลืองดังนั้นเจ้าน่าจะชอบมัน เทียนหยุนก็ยิ้มหลังจากนั้นก็รับกระบี่ไว้ คุณเผิงจื้อข้ามอบกระบี่เล่มนี้ให้เจ้า ร่างคุณเผิงจื้อก็สั่นและรีบรับกระบี่ไว้หัวใจเต็มด้วยความตื่นเต้น ขอบคุณมากท่านอาจารย์ ชายวัยกลางคนยิ้มทัศนคติของเจ้ายังไม่เปลี่ยนไปเทียนหยุนก็ยิ้ม เขามองไปยังเหล่าเซียนเต๋าที่ข้าจะสอนเป็นเต๋าแห่งชะตาสวรรค์หากใครก็ตามที่ไม่เห็นด้วยก็จงแย้งได้ตลอดเวลา เช่นนั้นเทียนหยุนจื้อสะบัดมือ ขณะที่นั่งลงก้อนเมฆก็ปรากฏ ชายวัยกลางคนที่มาจากสมาพันธ์เซียนก็นั่งลง เขาให้ความสนใจต่อเทียนหยุนอย่างละเอียดและเตรียมค้นหาเต๋า ส่วนเจ้าตัวนั้นก็ลอยจากบ่าเคลื่อนไหวรวดเร็วและหายไป วังหลินก็จ้อง ความเร็วรูปแบบนี้มีเพียงดาบครึ่งจันทราที่ใช้พลังเต็มที่ ขณะคิดเขาก็รู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างอยู่บนไหล่เขา ตัวเขาก็มองก็เห็นเจ้าตัวนั้นเนี่ยปรากฏข้างๆ เจ้าตัวพังพรสามตารำตัวเป็นสีม่วง ยกเว้นสามตาของมันที่ปลดปล่อยแสงอันชั่วร้าย มันนอนอยู่บนไหล่ ดวงตามันจ้องวังหลิน วังหลินก็จ้องมัน รู้สึกคุ้นเคยเมื่อมองมัน แสงคล้ายแสงดวงดาวออกมาจากตาที่สาม ใครก็ตามที่มองจะรู้สึกมึนเมา พังพรดวงดาว มันเป็นตัวอ่อนของพังพรดวงดาว วังหลินเปลี่ยนไป มีความทรงจำที่คล้ายคลึงกับพังพรในความทรงจำที่สืบทอดมาจากเทพโบราณตู่ซื่อ เป็นสิ่งมีชีวิตลึกลับที่อาศัยอยู่ในอวกาศ เมื่อมันเติบโตเต็มวัย มันสามารถเปลี่ยนแปลงไปเป็นสิ่งใดก็ได้ ไม่แปลกที่มันจะแปลงร่างเป็นรูปร่างมนุษย์ และเป็นวัตถุดิบที่ดีสุดในการทำหุ่นเชิด ช่วงเวลาแรกมันไม่มีพลังโจมตีแข็งแกร่งนะ แต่ความเร็วของมันมากล้น นอกจากนี้เจ้าตัวดังกล่าวก็ชอบกินธาตุโลหะ และค่อยๆเติบโต มีความทรงจำหลายอย่าง เรื่องของพังพรดวงดาวในความทรงจำของเทพโบราณตู่ซื่อ การสลักค่ายกลเคลื่อนย้ายไว้ในแกนกลางของตัวอ่อน จะสามารถทำให้แกนกลางของมันกลายเป็นสมบัติวิเศษที่สามารถเพิ่มความเร็วเหนือขีดจำกัด ทว่าช่วงเวลาที่ผ่านมา เจ้าตัวนี้ถึงแม้จะไม่ได้สูญพันธุ์แต่ก็เหลือไม่มาก ตลอดชั่วอายุของเทพโบราณ เจ้าพังพรดวงดาวเป็นสัตว์เลี้ยงที่ดีสุด เราเทพโบราณชอบความเร็วของมัน ขณะเดียวกัน เจ้าพังพรดวงดาวก็ชอบรัศมีของเทพโบราณวัยเด็ก ส่วนใหญ่พวกมันไม่จำเป็นต้องจับ และมันจะมาหาพวกเขาเอง พังพรดวงดาวได้รับประโยชน์มหาศาลจากเทพโบราณวัยเด็ก ขณะเทพโบราณเติบโต พังพรดวงดาวจะดูดซับพลังปราณจำนวนมหาศาลด้วย จึงใช้ความเร็วในการเติบโตมันเพิ่มขึ้น ดวงตาที่สามของมันเต็มไปด้วยแสงดวงดาว มันยังไม่ได้บรรลุสภาวะการกลับคืนต้นกำเนิด มันจึงมีอายุน้อยกว่าหมื่นปี ขณะมองเจ้าพังพร วังหลินจึงเกิดความคิด เขาสัมผัสกระเป๋านำหินวิญญาณระดับสูงออกมา แล้ววางถัดจากปากของมัน เจ้าพังพรม่วงไม่ได้มองหินวิญญาณ มันแค่จ้องวังหลินด้วยสายตางุนงง จากนั้นร่างของมันก็ส่องประกายและหายตัวไป วังหลินก็คิด เห็นได้ชัดว่าหินวิญญาณนั้นไม่พอให้มันสนใจ ตอนที่เจ้านั้นจ้องเขาหรือมันสังเกตกลิ่นเทพโบราณบนตัวได้ แม้ว่าวังหลินจะมีกลิ่นอายของเทพโบราณ มันก็ยังอ่อนแอมาก กลิ่นอายนี้เกิดจากตอนที่เขารวมร่างกับร่างหลัก หลังจากนั้นก็หายไป เจ้าพังพรม่วงเข้ามาเพราะกลิ่นอาย แต่มันไม่สมหวังเพราะกลิ่นอายอ่อนแอเกินไป แม้มันจะไม่รู้ว่ากลิ่นอายนี้คืออะไร เมื่อมันสัมผัสกับกลิ่นอายนี้ได้ มันจึงรู้สึกถึงความสุข ความรู้สึกนี้เป็นสิ่งที่ไม่เคยเผชิญมาก่อนนับตั้งแต่เกิด หลังจากเก็บหินวิญญาณ วังหลินก็นำสิ่งอื่นออกมา คราวนี้เป็นหินหยกสวรรค์ จังหวะที่เขาดึงหินหยกออกมา เกิดแสงสีม่วง เมื่อตัวเขามองที่มือซ้าย หินหยกสวรรค์ก็หายไปแล้ว หวังหลินก็เผยรอยยิ้มจากนั้นนำหินหยกสวรรค์อีกก้อนคราวนี้เขาเพ่งสมาธิ แสงสีม่วงก็กระพริบเจ้าตัวน้อยนั้นเคลื่อนไหวด้วยความเร็วมันงับหินหยกสวรรค์โดยไม่หยุดชะงักและเหาะเหินไปเมื่อเจ้าตัวสีม่วงปรากฏอีกครั้งก็อยู่บนไหล่ของผู้อาวุโสสุนและกำลังกินหินหยกสวรรค์ มันมองมาทางหวังหลินเป็นพักๆและให้ความสนใจกระเป๋าของหวังหลินอย่างมากผู้อาวุโสซุนก็สังเกตได้เขาก็ยิ้มมองหวังหลินและพยักหน้าเป็นเชิงรับรู้ เทียนหยุนที่นั่งข้างๆก็เริ่มสอนเต่าศาสตร์แห่งสวรรค์เกี่ยวข้องกับการรู้ถึงวัฏจักรทั้งเก้าสิบเก้ารอบจากต้นกำเนิดเดียว แม้ด้วยระดับบ่มเพาะของข้าไม่สามารถมองทะลุทุกวิชาได้แต่ข้ารู้แจ้งแก่นแท้เบื้องหลังวิชาเหล่านั้น ฝึกฝนเต๋าฝึกฝนเต๋าแก่นแท้ของคำว่าฝึกฝนคืออะไรหรือแก่นแท้ของคำว่าเต๋าคืออะไรกันแน่ รวบรวมลมปราณพื้นฐานลมปราณแก่นลมปราณวิญญาณแรกกำเนิดตัดวิญญาณแปลงวิญญาณขั้นเทวะนับเป็นก้าวแรกของการฝึกฝน ผู้เฒ่าคนนี้เชื่อว่าด่านทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของคำว่าฝึกฝนในฝึกฝนเต๋า เมื่อหวังหลินได้ยิน เขาก็มีใบหน้าเปลี่ยนไปเพ่งสมาธิทั้งหมดไปที่เทียนหยุน ตั้งแต่เขาเริ่มฝึกเซียนเขามักจะพึ่งพาตัวเองสิ่งเดียวที่เขาต้องการมากสุดคือความเข้าใจที่สูงมากขึ้นขอบเขตรูปธรรมของขอบเขตนามธรรมหลังจากขั้นเทวะ รวมถึงสามขั้นทลายสวรรค์ และเป็นจุดที่สหายเซียนบางคนติดอยู่ที่นี่เป็นก้าวที่สองของการฝึกฝน ผู้เฒ่าเชื่อว่าก้าวที่สองนั้นคือสะพานเชื่อมระหว่างฝึกฝนกับเต๋า เมื่อเคลื่อนวิญญาณจากคำว่าฝึกฝนสู่คำว่าเต๋าจนเสร็จสิ้นหัวใจของมันคือก้าวที่สองน่าเสียดายนะแม้กระทั่งข้าเองก็ไม่สามารถเข้าใจมันได้อย่างสมบูรณ์ราวกับว่ามีพลังล่องหนอันไร้สิ้นสุดมาแทรกแซงข้าขณะพยายามเข้าใจมัน น้ำเสียงเทียนหยุนนั้นกระจายออกไปขณะเขาพูดรอบด้านเงียบหมดแม้กระทั่งผู้อาวุโสซุนของสมาพันธ์เซียนยังเงียบและเผยท่าทีทำอะไรไม่ถูกท่ามกลางเราเซียนโดยรอบมีคนผู้หนึ่งถามว่าผู้อาวุโสเทียนหยุนก้าวที่สามของการบ่มเพาะเต๋าคือสิ่งใดคนสวมชุดสีดำไม่มีใครอยู่ใกล้เขาอีกทั้งยังมีรัศมีโหดเหี้ยมบนใบหน้ามีแผลเป็นรุนแรงตั้งแต่ระหว่างคิ้วถึงคอ เทียนหยุนพูดว่าก้าวที่สามคือขอบเขตที่แท้จริงคำว่าเต๋าการฝึกฝนหลายพันปีนับไม่ถ้วนเพียงเพื่อเต๋าเมื่อบรรลุเต๋าได้เมื่อนั้นการบ่มเพาะของเขาจะบรรลุถึงขั้นระดับที่จินตนาการไม่ถึงทว่าการฝึกฝนสู่ขั้นนั้นจะเป็นอย่างไรข้าก็ไม่รู้ เต๋าของเราผู้เฒ่าคือชะตาสวรรค์หากชะตาสวรรค์ประสงค์มันเมื่อนั้นทุกสิ่งทุกอย่างจะสำเร็จหากโชคชะตาไม่ถึงเมื่อนั้นทั้งหมดจะกลายเป็นฝุ่นและถูกกวาดล้างออกไป รอบด้านเงียบกริบวังหลินเผยใบหน้าคิดขณะพยายามเข้าใจคำพูดเทียนหยุนอย่างละเอียด ฝึกฝนเต๋ามีสามขั้นตอน ข้ากระทั่งก้าวไปถึงขั้นแรกและขั้นถัดไปก็ยากยิ่งขึ้นและยากยิ่งขึ้นผู้คนที่ฝึกเซียนถือได้ว่าเป็นการฝืนลิขิตฟ้าและพวกเขาไม่ผิดวังหลินก็คิดถ้าแม้กระทั่งเทียนหยุนก็ไม่รู้เส้นทางของขั้นที่สามฉะนั้นขั้นที่สามนี้จะมีอยู่ได้อย่างไร สายตาเทียนหยุนก็กวาดผ่านวังหลินชั่วขณะนั้นวังหลินก็เงยหน้าขึ้น ราวกับว่าเขามองทะลุความคิด วังหลินเจ้ามีคำถามอะไรไหม หลังจากเทียนหยุนกล่าวเซียนโดยรอบทั้งหมดก็มองวังหลินโดยเฉพาะศิษย์ของอีกหกกองกำลัง กล่าวโดยว่าสถานการณ์นี้การที่อาจารย์ถามคำถามเป็นการส่วนตัวถือว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดัง วังหลินก็โค้งคำนับและถามว่าท่านอาจารย์ศิษย์มีบางสิ่งที่ไม่เข้าใจจริงๆ เทียนหยุนเลยบอกว่าเล่าให้ข้าฟังศิษย์มีหนึ่งคำถามเกี่ยวกับวลีฝึกฝนเต๋าเราเซียนอย่างพวกเรามักกล่าวว่าฝึกฝนเทพฝึกฝนสัจธรรมและฝึกฝนเต๋า ท่านอาจารย์เพียงอธิบายเฉพาะฝึกฝนเต๋าและฝึกฝนเทพคืออะไรฝึกฝนสัจธรรมเหล่า หรือสองสิ่งนี้เกิดขึ้นมาไม่มีอยู่จริงเทียนหยุนก็ยิ้มและเผยใบหน้าชื่นชมแม้กระทั่งผู้อาวุโสซุนจากสมาพันธ์เซียนยังมีรอยยิ้มเขาเข้าใจความหมายของทางด้านวังหลิน เราเทพสูญหายไปแล้วฝึกฝนเทพมาจากยุคโบราณดินแดนสวรรค์คือดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของเราเซียนเมื่อตอนนั้นนี่คือจุดกำเนิดคำว่าฝึกเทพสัจธรรมคือสิ่งใดน่ะหรือสัจธรรมคือต้นกำเนิดของทุกสิ่งหลังจากดินแดนสวรรค์ถูกทำลายเราเซียนคือต้นไม้ที่ไร้รากเล่ร่อนบังคับให้พัดพาไปยังไร้จุดหมายช่วงเวลานั้นการฝึกเทพสูญสิ้นความหมายและในเวลาเดียวกันสัจธรรมจึงกลายเป็นแก่นของการฝึกฝน กล่าวได้ว่าฝึกฝนสัจธรรมคือการฝึกฝนตัวเองและตอนนี้ทั้งเทพและสัจธรรมตายไปอดีตไปแล้วสิ่งที่ไล่ตามตอนนี้คือเต๋าแต่เต่านี้ไม่ใช่เต่าแห่งสวรรค์ น้ำเสียงเทียนยุนต่ำลงเมื่อพูดถึงตรงนี้เหล่าเซียนโดยรอบก็เริ่มโต้เถียงกันความจริงผู้ที่ฝึกฝนเต๋ากลับกลายเป็นว่าไม่ใช่การฝึกฝนเต๋าแห่งสวรรค์ทำให้ผู้คนเกิดความโกรธดูเหมือนสิ่งนี้จะตรงกันข้ามกับสิ่งที่เทียนหยุนกล่าวขณะนั้นเกิดหลายคำถามขึ้นมา อย่างไรก็ตามชั่วขณะเราเซียนแข็งแกร่งทั้งหมดมีใบหน้าสงบและเผยความเสียใจพวกเขาเข้าใจคำพูดทั้งหมดของเทียนหยุนแต่บางเรื่องไม่ควรพูดออกมาเพราะมันจะสร้างปัญหาขึ้นผู้อาวุโสซุนจากสมาพันธ์เซียนก็คิดมากเขาไอทีหนึ่งเทียนหยุนก็ยิ้มเต๋าของฝึกฝนเต๋าเป็นเต๋าของการแสวงหาเส้นทางสู่ขั้นที่สามเพราะไม่มีใครรู้จักทางเราจึงต้องฝึกฝนเส้นทางด้วยตัวเองเพื่อไปบรรลุถึงจุดนั้นวังหลินนี่ใช่คำตอบของคำถามเจ้าไหม วังหลินก็คิด ศิษย์สงสัยการคงอยู่ของขั้นที่สามว่ามีจริงหรือไม่ เทียนหยุนก็ถอนหายใจ สามหมื่นปีก่อนข้าก็คล้ายเจ้า ข้าสงสัยว่าขั้นที่สามมีอยู่จริงหรือไม่ จนเมื่อข้าได้พบกับเขา เห็นได้ชัดว่าผู้อาวุโสซุนรู้จักเขา หลังจากได้ยินประโยคนี้ใบหน้าทุกคนก็เหมือนรำลึกถึงความหลังและความน่ากลัว หลังจากกล่าวคำพูดนั้นเซียนทุกคนเนี่ยก็เงียบ มีเพียงเซียนที่แข็งแกร่งเท่านั้นที่เผยใบหน้าแปลกๆ ผู้อาวุโสเทียนหยุนเขาคือใคร สหายเก่าเทียนหยุนได้โปรดอธิบายให้มันชัดเจนได้หรือไม่ เทียนหยุนเกิดอะไรขึ้นกันแน่ คำว่าเขาที่เทียนหยุนพูดถึง ผู้อาวุโสซุนเลยพูดว่าพอแล้วเทียนหยุนอย่ากล่าวเรื่องนี้อีกเลย เทียนหยุนก็มองผู้อาวุโสซุน ความจริงแล้วข้าโชคดีมากที่เขาปรากฏตัวขึ้น ตอนที่ชีวิตของข้าสับสนสุด เขาคนนั้นบรรลุขั้นที่สามแล้วแน่นอน โอเคครับ เจอกันหน้าคลิปหน้า บ๊ายบายไปแล้วเด้อ